ยูนิฟอร์มไม่ได้สร้างคุณค่า ไม้แขวนยูนิฟอร์มต่างหากที่สร้างคุณค่าให้ยูนิฟอร์ม สวัสดีค่ะ Mints Day นะคะ พบและคุยกับมิ้น ในตอนนี้มิ้นจะมาชวนคิด ชวนคุย และชวนค้นหาตัวเอง เพื่อสร้างมูลค่าให้มีคุณค่ากันค่ะ มิ้นได้เรียนจากโค้ชมาเรื่องหนึ่ง โค้ชบอกว่าเราทุกคนต่างก็มีไม้วัดคุณค่าที่แตกต่างกันออกไป ตามรูปแบบการเลี้ยงดู ตามประสบการณ์เดิมที่เคยได้รับมา จากความต่างของที่มา แต่ไม่มีความต่างจากที่เราจะไปค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเราเข้าใจ เราก็ไม่ต่างอะไรจากผู้สำเร็จ เพียงแค่เราสร้างคุณค่าให้ตัวเองโดยการทำความเข้าใจและเรียนรู้ค่ะ คำถามก็คือว่าเรากำลังเรียนรู้จากใคร ถ้าเราเรียนรู้จากตัวเอง เราจะเป็นคนที่เก่ง ถ้าเราเรียนรู้จากคนอื่น เราจะเป็นคนที่เก่งกว่า แต่ถ้าเราเรียนรู้จากผู้สำเร็จ เราจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดค่ะ วันนี้เราสามารถประสบความสำเร็จได้ แม้ไม่มีใครเชื่อในตัวเราเลย แต่เราจะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่เชื่อในตัวเอง ระยะเวลาไม่ใช่ตัวกำหนดความสำเร็จ แต่การกระทำของเราต่างหากที่เป็นตัวกำหนดความสำเร็จ มิ้นประทับใจเรื่องเล่าจากโค้ชเกี่ยวกับเรื่องส้มค่ะ โค้ชเล่าให้ฟังว่าส้มในตลาดราคา สามถึงสี่ บาทต่อหนึ่งผล ถ้านำมาคั้นใส่ขวดขายข้างถนน ราคาขวดละ ยี่สิบ บาท ถ้านำมาใส่แก้วในร้านอาหารหรู ราคาแก้วละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และถ้าเป็นโรงแรมชั้นหนึ่ง ราคาแก้วละ สามร้อยห้าสิบ บาท ส้มเหมือนกันค่ะ แต่ต่างสถานที่วางขาย ต่างภาชนะที่ใส่ การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชีวิต ก็ไม่ต่างอะไรจากส้ม เราจะเลือกเป็นส้มในตลาด หรือเราจะผงาดอยู่ในโรงแรมชั้นหนึ่ง ก็อยู่ที่ตัวเราเองค่ะ ว่าเรามองตัวเรามีมูลค่าและคุณค่าแบบไหนกัน อย่าลืมนะคะ ว่าเราเกิดมาไม่ได้ตามหาความหมายของชีวิต แต่เราเกิดมาเพื่อทำให้ชีวิตมีความหมายค่ะ ไว้รอติดตามใน อี พี ต่อไปนะคะ ว่ามิ้นจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ ขอบคุณโค้ช ขอบคุณทุกคน และเป็นพลังซึ่งกันนะคะ